การเชื่อมต่อระหว่าง Axelar กับ Stellar กำลังเปลี่ยนโฉมการเงินสถาบันบนบล็อกเชนครั้งใหญ่ การผสานนี้ช่วยให้การออกสินทรัพย์และชำระเงินข้ามเครือข่ายปลอดภัย โปร่งใสและสอดคล้องข้อกำหนดมากขึ้น ขณะเดียวกัน นักพัฒนาสามารถสร้างแอปการเงินที่เชื่อมโยงสินทรัพย์และสภาพคล่องข้ามบล็อกเชนได้อย่างไร้รอยต่อ WLFI ดิ่งลงกว่า ห้า ชั่วโมงก่อนเกิดการล้มตลาดคริปโตมูลค่า หกจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ สร้างคำถามว่าสามารถเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าได้หรือไม่ Amberdata พบว่า WLFI มีความผันผวนสูงและอัตราค่าธรรมเนียมสุดโต่งก่อน Bitcoin และ Ether ร่วงหนัก นักวิจัยเตือนว่า WLFI ยังไม่ใช่ตัวชี้วัดที่เชื่อถือได้สำหรับการล่มตลาดในอนาคต การโทเค็นสินทรัพย์อุดมสมบูรณ์อย่างพลังงานแสงอาทิตย์ อาจสร้างตลาดใหม่มูลค่า ห้าสิบ ล้านล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันห้าสิบ สตานี คูเลชอฟ ผู้ก่อตั้ง Aave คาดว่าโซลาจะมีส่วนแบ่ง สิบห้าถึงสามสิบ ล้านล้านดอลลาร์ และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทุนใน DeFi โมเดลนี้เปิดทางให้ผู้ลงทุนเข้าถึงผลตอบแทนต่ำความเสี่ยงและขยายการเงินแบบต่อเนื่อง การซื้อ WLFI มูลค่า สองจุดเจ็ดห้า ล้านดอลลาร์ โดยที่อยู่ใหม่แบบนิรนาม กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนในตลาดคริปโตและดึงดูดนักวิเคราะห์ทั่วโลก การเคลื่อนไหวนี้สะท้อนความมั่นใจของนักลงทุนรายใหญ่ พร้อมกระตุ้นการจับตาต่อราคากับสภาพคล่องของ WLFI ในอนาคต ธุรกรรมขนาดใหญ่เช่นนี้มักส่งผลต่อโครงสร้างตลาดและเป็นสัญญาณสำคัญสำหรับผู้ติดตามข้อมูล on-chain รายงานล่าสุดชี้ว่ามีธุรกรรม USDT เชื่อมโยงอิหร่านมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ แต่ Binance ยืนยันผลตรวจสอบภายในและภายนอกไม่พบการละเมิดมาตรการ制裁ใดๆ บริษัทเน้นย้ำว่าพนักงานฝ่ายตรวจสอบยังคงได้รับการคุ้มครองและระบบ compliance ถูกเสริมความเข้มงวดหลังข้อตกลงปี สองพันยี่สิบสาม สถาบันการเงินระดับโลกอย่าง Standard Chartered ปรับลดคาดการณ์ราคา Bitcoin Ethereum XRP และ Solana ล่าสุด สะท้อนการประเมินใหม่ต่ออนาคตสินทรัพย์ดิจิทัล การเปลี่ยนแปลงนี้ชี้ให้เห็นถึงความระมัดระวังของตลาด และแนวโน้มที่สถาบันเริ่มมองคริปโตด้วยท่าทีที่อนุรักษ์มากขึ้น ดีลเงินลงทุน ห้า พันล้านดอลลาร์จาก UAE สู่ World Liberty Financial ของซัม อาจเปิดช่องข้อมูลเจ้าหน้าที่สหรัฐรั่วไหล และเสี่ยงความมั่นคงชาติ วุฒิสมาชิกเรียกร้องกระทรวงการคลังตัดสินใจสอบสวนก่อน ห้า มีนาคมนี้ พร้อมจับตาบทบาท จี สี่สิบสอง และความเชื่อมโยงจีนในดีลนี้ บล็อก ดี เอ จี เปิดใช้งาน mainnet แล้ว พร้อมความเร็ว ห้าพัน ธุรกรรมต่อวินาที เร็วกว่า Ethereum ถึง ห้าร้อย เท่า นักลงทุนแห่จองเหรียญ บี แดก ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองห้า ดอลลาร์ ก่อน list ตลาด สิบหก กุมภาพันธ์ คาดมูลค่าอาจพุ่งสูงหลังเปิดเทรดจริง แม้ตลาดคริปโตจะร่วงหนัก แต่ Strategy ยังเดินหน้าซื้อบิตคอยน์ต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ สิบสอง สะสมครบ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บี ที ซี มูลค่าราว สี่สิบเก้าจุดสาม พันล้านดอลลาร์ ล่าสุดเพิ่งซื้อเพิ่ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บี ที ซี ท่ามกลางแรงกดดันจากราคาหุ้นและขาดทุนไตรมาส ส สิบสองจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ อัตราการสเตกของ Ethereum ทะลุ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นประวัติการณ์แม้ราคา เอท จะยังคงอยู่ใกล้ สองพันห้าสิบ ดอลลาร์ และต่ำกว่าจุดสูงสุดเดิมมากก็ตาม ขณะที่คู่เทรด เอท บี ที ซี ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงยาวนาน สะท้อนว่า เอท ยังอ่อนกว่า Bitcoin ในรอบหลายปีที่ผ่านมา แฮกเกอร์ส่งจดหมายปลอมในนาม Trezor และ Ledger พร้อม คิว อาร์ Code หลอกขอรีสำรองกระเป๋าคริปโตของผู้ใช้ ผู้เสียหายถูกกดดันให้ยืนยันตัวตนภายในเวลาที่กำหนด มิฉะนั้นอาจใช้งานอุปกรณ์ไม่ได้ บริษัทผู้ผลิตกระเป๋าฮาร์ดแวร์ย้ำว่าไม่เคยขอรีสำรองจากลูกค้าทางช่องทางใดทั้งสิ้น รายงานผลประกอบการไตรมาส สี่ ของ Robinhood เผยรายได้จากคริปโตลง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เหลือ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ ขณะที่ปริมาณการซื้อขายคริปโตของผู้ใช้รายย่อยลดลงอย่างเห็นได้ชัด แม้ราคาบิตคอยน์จะฟื้นตัว แต่การมีส่วนร่วมของรายย่อยยังคงซบเซา สะท้อนว่าตลาดยังอยู่ในช่วงฤดูหนาวคริปโตที่แท้จริง